สวัสดีตอนเช้านะครับ นี่ก็เป็นการขึ้นคานนะครับ หลังจากที่เมื่อวานขึ้นเสาไปแล้ว วันนี้ขึ้นคานก็เป็นที่ควรนะครับ ขึ้นเชื่อม นี้ก็ต่อเหล็กอยู่บนคานเลยนะครับ <laughs> เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่ใช่ปัญหา งานแก้ก็เสริมหลังคาขึ้นอีกนะครับ แล้วก็พวกหลังคากระเบื้องเหล่านี้ก็จะรื้อออกนะครับ แล้วข้างในก็จะเดินฝ้าเรียบนะครับ ก็ถือว่าช้างพอสมควร <laughs> งานช้างอยู่พอสมควรครับ เก็บรายละเอียดด้านบนนะครับ ใส่คันยาว เชื่อมแปะเชื่อมแปะเลย มาครับพี่น้อง อาหารเที่ยงมื้อนี้ อาหารช่าง มื้อนี้ก็คือสิได้ซื้อเขาเจ้ากินแหละ คือเก่าล่ะ แซ่บๆ นำกันครับพี่น้อง นี่แหละ พอได้ฮองท้องไว้ มื้อแลงครับ ผัก แนวกินแนวอยาก มีส่ำนี้แหละครับ กินฮองท้องไว้ บาดนี้ นี่ ได้ฮอดผักเมกมาบาดเนี่ย ลูกโดดก็มีบาดเนี่ย พี่น้องเอ้ย น้ำตาแตกทั้งหลังคาแท้ๆ ละมื้อเนี่ย เก็บบรรยากาศช่วงเย็นครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ บนหลังคา ก็ต่อเติมไปเรื่อย วันนี้ก็เป็นวันที่ 5 นะครับ สำหรับการ DIY บ้านนะครับ ก็เอาเรื่องอยู่พอสมควร แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ ขาดแปอีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวลงไปต่อแปขึ้นมานะครับ นี่ก็คือแป ตัวแปรับแผ่นเมทัลชีทนะครับ นี่นะครับ ขาดแปตัวหนึ่ง เดี๋ยวลงไปเอา ลงไปต่อเพิ่มขึ้นอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็น่าจะเอาไว้นี่ก่อนนะครับ เราขึ้นมาจบงานทีเดียว โอเคครับ